สวัสดีครับ โอ้ย อีหยังน้อนี่นอ ผู้ใดส่งอีหยังมาให้น้องมานะนอ
หม้ออะไร เปรี้ยวหวาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างเดียว
มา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 
แต่อีกอย่างที่ไรก็ไง
จากคุณแม่แตงกับแม่แตงเพิ่นเอามาให้
ของของแม่ปู
ฮะ
แม่ปูส่งมาให้
โอ้ยขอบคุณคุณแม่ปูด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญปีใหม่
ต้องแกะดูแล้วแหละว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ต้องเก็บดูแล้วแหละขอบคุณที่ฮักแพงคิดถึงบักหลาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ยังไม่ได้จักแก้วเลย
ขออนุญาตแกะ
มีดยืมมีดแม่ไม่มีดว่ะยืมมีดเลยไม่อยู่อยู่กับใต้ตรงนี้นี่
ไป แกงปักใต้บ่
แกงปักใต้อะไร
แกงปัก
สาขาสาม
สาขาสามศรีสะเกษครับคุณแม่ครับ มาอุดหนุนได้เลย ใจดีมาก น้องมานะขอถ่ายคลิปให้ถ่าย
ผักฟรี
ว้าว
น้ำ น้ำพริกกะปิ น้ำปลาบริการตัวเอง
ครับ ยืมมีดหน่อยนะครับ
โอ้ ก็จะ ร้าน
นะครับพี่ ขอบคุณครับ อุ้ยมาพอดี ขออนุญาตแกะครับ สวัสดีตอนเช้า วันสุดท้ายและท้ายสุดของปีนี้ นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ เท่าไหร่วะ หก หกสิบเจ็ด ต่อไป หกสิบแปด ลบกล้องก็ย่านมีดเห็นกล้อง กล้องที่เห็นมีด โอ้ย ส่งมาจากต่างประเทศผมบ่ แม่ปูนะบ่
แม่แอดมินคนสวยเรานั่นแหละ
เอาแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศได้ล่ะ
<laughs> โอ้โห
ว้าว
แบบ อย่าบอกนะว่ากินสองคน
กินสองคนนี่แหละ เป็นงานมาไม่เมื่อยแล้ว
หิวแล้วพี่น้องความหิวว่าป่านนี้ไผ
วันนี้น้องมานะก็จะไป ทำธุระนะครับ แล้วก็ ตั้งสิเข้าไปหาอั่น เข้าไปเยี่ยมยามถามข่าว ซื้อของขวัญของฝากให้น้องอิงก่อนขึ้นบ้านใหม่เพิ่น ซื้อของขวัญของฝากให้พ่อโจ เนาะ แต่ว่ากะ
ของอย่างก่อนเขาเออของของตอนปีใหม่
ของตอนปีใหม่ แต่ว่าน้องมานะก็ได้ให้หลายๆคนไปแล้ว อาจจะว่าเอ้า คือเห็นให้แต่พ่อโจ คือเห็นแต่ผู้นั้นผู้นี้ ที่จริงเราให้ตอนงานวันเกิดไปแล้ว
ให้ไปแล้วรอบหนึ่ง
แม่น ขึ้นนั้นให้ก็ให้ให้ด้วยใจนี่แหละครับบ่ได้อิหยังดอกอาจจะมูลค่าบ่แพงบ่หยัง แต่ก็คือเราให้ด้วยใจคือแม่แม่ให้ความรักความแพงบักหล้า มาตลอดเกือบ จะสองปีสามเกือบจะสองปีจะสองปีแล้ว ที่รู้จักกันจับมือกันเดินทางมา ปีใหม่ ปีที่สองปีใหม่ปีที่สอง
ปีใหม่ของปีที่สองสองฮอดสองปียัง
ร่วมร่วมเคาต์ดาวน์ นี่ล่ะ เคาต์ดาวน์ปีที่สอง
พอดาวปีที่สอง
แม่น
เอาแกะเบิ้ง
อ่ะแกะเบิ่งก่อนเด้อว่าสิเป็นอิหยัง
ทางเลยล่ะ
ทางนี้แหล้วเขียนอยู่นี่ ระวัง หล่น รอ
บ่แม่น
อิหยังวะ
อ๋ออ๋อเขาเขียนอันบ่แม่นเขาเขียนกล่องอยู่บ่
นอ นอ แนวหก
เนย
โอ๊ยจักอิหยังดอกแม่เอ๊ย
เอออันนี้
ของจักเอ้าคือเป็นจั่งซี้
ก็จะขอแกะผิดทางเนาะ
แกะผิดทางอีหลี
เอาทั้งหนักขึ้นนี่ป้า
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก มีจักสีน่ะ สมพอหนัก
อุ๊ยเยอะมากเลย ขอเอาไปแบ่งเพื่อนกินได้ไหมครับ
แหม
เอาไปแบ่งผู้ใหญ่เนาะ
น่ารักตะมุตะมิมาก โอ้
บ่เคยได้เด้อนี่เด้อ
มี โอ้มีรสเดียว
แม่แม่จะเชื่อบ่ว่าผมบ่เคยกินของแบบนี้นะแต่ว่าชอบกินมากแต่ว่านานนานทีจะสิได้กิน ยามอา ยามอากลับไปต่างต่างจังหวัดจั่งซี้ก็ได้ซื้อไป ซื้อไปเป็นกล่องสีแดงเดะ แต่สีนี้บ่เคยกิน นานนานเทื่อสิได้กินดอกเพราะมันแพง
ได้กินนานๆเธอได้กินแล้วก็
ได้กินอยู่
เวลาขึ้นไปกทมแม่แม่ทางกทมซื้อมาให้ตลอด
อืมบ่สมัยสมัยเรายังบ่เป็นอาโอ๊ยสมัยเรายังบ่เป็นนักร้อง
<laughs> สมัยนั้นกะ หึงของหึง
เห็นแต่กล่องเนาะกล่องน่ะรู้บ่เก็บรูปภาพสิเป็นเก็บรูปภาพกับกล่องอันนี้คือความจริงบ้านใครทำแบบนี้บ้าง
เก็บอุปกรณ์
คนในภาพก็เป็นคนจริงๆ
ฟ้าสองสั้นคุณดิ
ป๊าด
คือกันบ่ล่ะ กำลังเราก็ต้องค้นออกมาหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อแม่เพื่อสิให้ไปแบ่งนำแม่นบ่แล้วแต่ลูกจะให้แบ่งใคร และตามความเหมาะสม
ก็ ก็ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
ดีจังเลย
เอาบ่เอาใส่แบบ
ถ่ายรูปก่อน ว้าว บ่แม่นคนโฆษณาเดะนี่
ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
นึกว่ากล่องอาหารเสริมเนาะนึกว่ากล่องอั่นเพิ่มความสูงน้องมานะเนาะโอ๊ยคือมาเฮ็ดโจทย์ยากข้อยแท้กำลังสิคิด
เออ
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะครับแล้วเพิ่นกับอันนี้ดีเท่านั้น
เอาน้องมานะก็สิกินข้าวแล้ว แม่ๆท่านใดเบิ่งคลิปนี้อยากเลี้ยงข้าวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้องมานะก็จั่งทักมาหลังบ้านเด้อแม่เด้อ
เออลูกลูกไทยนี่ลงกลุ่มเลยบ่นี่
ลงปุ๊บปั๊บเลย
อ่าเดี๋ยวแม่จะเลี้ยงเขา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนี่จากคุณแม่ปูเนาะแม่ปูเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงข้าวต่อได้บ่
<laughs> เอาจักแล้ว
บ่น้องหัวม่วนกันนั่นล่ะครับอ่ะตอนแลงเฮามาเข้าดาวนำกันเนาะแม่ๆเนาะทั้งไลฟ์สด
ตอนแรงเจอกันในกลุ่มปิดน้องมานะ คืนนี้เป็นกลุ่มปิด กลุ่มปิดเพลงมารอลุ้นเพลงกันเลยว่าจะยังไง เพราะว่ากลุ่มปิดนี้คือยังไง
ฮะ
คือยังไงกลุ่มปิด
เรื่องหัวม่วนก็คือเก่า
เออ
กินแต่ผักนะครับบำรุงร่างกายกินผักตลอด
<laughs>
กินบักกินเอยแม่ๆมากินนำกันเด้อแม่ๆเด้อ
ผัดผักแล้วก็
คลิปนี้ผมก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้ก็สิขอตัวกินก่อน
ต้มข่าไก่เหรอแล้วก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้ย ข่าไก่
ของโปรดคือหน่อไม้ส้มแล้วก็แกงอะไรนี่แกงเห็ดอันขาวๆนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง
แกงข่าไก่
ชอบกินแบบนี้
แล้วก็เป็นผัดอะไรนะเขาเอ่ยผัดชาผัดชาปลาหมึกแล้วก็เป็นไข่พะโล้
อร่อยขอบคุณแม่ปู่เด้อครับเด้อขอบคุณแม่ๆทั้งไลฟ์สดนำมื้อคืนนี้ขอบคุณแม่ๆที่เบิ่งคลิปนำเด้อครับเด้อขอให้เดินทางผู้ใดเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปทำงานเนาะปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับหอบความสุขกลับคืนบ้านเราขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมมาสร้างสีสันสร้างความสุขเติมเต็มความรักความแพงกับบักหลาบักหลาก็สิมอบความสุขให้กับแม่ๆไปตลอดนะ
แม่แม่แม่ให้ลูกๆมาเท่าใดก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่า
ให้ขึ้นไปหลายกว่าเก่าพันเท่าพันเท่าล้านเท่าเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อันใดพรใดดีๆให้เกิดกับแม่ๆเด้อสาธุ
อ่ายกมือใส่หัว
ให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อแม่เด้ออย่าให้มีแต่คนซังเด้อ
เอาสารพี่น้องพากันกินข้าวก่อนบัดนี้
บ๊ายบายครับ